สวัสดีค่ะ หนู นางสาวกาญลดา ปิยธนากุล อายุ สิบแปด ปี สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ จังหวัดเชียงใหม่ ความซื่อสัตย์และความสุจริต เป็นสิ่งที่คนทั่วไป หรือคนปกติต้องการจากสังคมและคนรอบข้างเป็นอย่างมาก ผู้พิการทางสายตาหลายๆคน รวมถึงตัวหนูก็ต้องการเช่นกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะได้รับความซื่อสัตย์และความสุจริตจากผู้อื่นนั้น ตัวของเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์และความสุจริตเช่นกันนะคะ ความซื่อสัตย์และความสุจริตที่ผู้พิการทางสายตาควรมี นั่นก็คือ การทำงานด้วยความซื่อสัตย์และประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์ค่ะ หลายๆท่านอาจสงสัยกันว่า ความซื่อสัตย์และความสุจริตที่ผู้พิการทางสายตาต้องการนั้นคืออะไร และทุกท่านจะมอบให้กับพวกเราได้อย่างไร วันนี้หนูจะมาให้คำตอบกับทุกท่านค่ะ หนูเป็นผู้พิการทางสายตา มองไม่เห็นตั้งแต่กำเนิด แต่หนูก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ เพราะหนูคือคนปกติ เพียงแค่มองไม่เห็นเท่านั้น หนูสามารถทำกิจวัตรประจำวัน อาบน้ำ แต่งตัว ทานอาหาร เรียนหนังสือ เขียนหนังสือ ประกอบอาชีพ ใช้เทคโนโลยีได้ค่ะ ในชีวิตประจำวันของหนู หนูต้องพบเจอกับผู้คนมากมาย แต่หนูไม่สามารถที่จะรู้เลยว่า ผู้คนเหล่านี้คิดยังไงกับหนู และมีความซื่อสัตย์และความสุจริตหรือไม่ เพราะในบางครั้ง หนูก็ต้องขอความช่วยเหลือจากพวกเขาบ้าง บางครั้งหนูก็ได้รับการช่วยเหลือที่มีความซื่อสัตย์และความสุจริต เช่น การพาข้ามถนน การจ่ายเงิน ทอนเงินให้ครบ การอ่านเอกสาร และการช่วยเหลืออื่นๆ แต่ในบางครั้งก็ได้รับการช่วยเหลือที่ไม่มีความซื่อสัตย์และหวังผลประโยชน์บ้างก็มี และเหตุการณ์ที่ผู้พิการทางสายตาหลายๆคนได้ประสบพบเจอ นั่นก็คือ เหตุการณ์ที่พนักงานขาย หรือพ่อค้าแม่ค้าทอนเงินให้ไม่ครบ ผู้พิการทางสายตาหลายๆคนอาจจะไม่ได้ตรวจสอบว่าเงินจำนวนนั้นได้ครบหรือเปล่า แต่ผู้พิการทางสายตาหลายๆคนอาจจะตรวจสอบแล้ว แต่ก็ยังได้เงินไม่ครบ ในบางครั้งเราก็สามารถบอกได้และจะได้เงินจำนวนนั้นกลับมา แต่ในบางครั้งเมื่อบอกแล้วก็กลับได้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจ หรือคำดูถูกข้ออ้างต่างๆ และไม่ได้เงินจำนวนนั้นกลับมา ทุกท่านคะ เงินแต่ละบาทล้วนมีค่า ทุกสตางค์ และเงินที่พวกหนูหาได้มา ก็มาจากแรงกายแรงใจของหนู และการทำงานที่ยากลำบาก และยิ่งเป็นผู้พิการทางสายตาด้วยแล้ว เงินจำนวนน้อยๆที่คนปกติไม่ได้มองเห็นค่า ก็เป็นเงินที่มีค่าสำหรับผู้พิการมากๆเลยนะคะ หนูจึงอยากฝากพนักงานขาย และพ่อค้าแม่ค้าทุกท่าน ให้ช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา หรือบริการผู้พิการทางสายตา ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แต่ไม่ใช่การเวทนาและความสงสาร หนูหวังว่าเรื่องราวของหนูจะทำให้ทุกท่านเข้าใจผู้พิการทางสายตามากขึ้น หากเราทุกคนมีความซื่อสัตย์และความสุจริตต่อกัน ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าอย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ